สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมมาอยู่ในช่องกะเหรี่ยงเคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบั้นหอยนะครับบั้นหอยไม่เคยเห็นเหมือนกันเราจะลองมาชิมดูนะครับว่าจะอร่อยไหมหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตั้งกระทะนะครับผม
ขอหมอค่าครับผม
ไม่ กำลัง
ขอช้อนหมอล้อครับผม
จุดไฟ เดี๋ยวรอดูนะครับ มาบุคคลรอเลยเนาะวันนี้ที่ถามว่าปลอดสารพิษชัวร์ แต่แรมแต่แรมแต่แรม
แต่คือที่
เอาไว้พูดแบบมุดใจอย่าลืม
ไม่พอได้ก่อน
เอพี่ บุคคที่
เจ้าตลอดนี่มูตีได้คนทีแล้ว
มาโมเตียลุย โมเตโลอปุคติโล
เวลาเตียวบ้าหวยนะ
แต่
นี่มู
บ้าห่วย
อาจ จะมาหอยกันบ้าง
เนี่ยไปเตียวขนทีเลยบ้าตาขนทีเลยไปเตียวขนที
อ่า
จะปาคือจะยัดแต่แต่ไม่ดีหรอก อะคลี บ่ละนอต่อคุณนุ่มบ้าบาคือนี่เตียยัดแต่นะที่มาว่า
มีซันตา
อืม หมดใจแล้วว่าก่อนแล้วอุ้ยนี่ใจแล้วละ
ได้แหละ
แต่ว่าไม่เลยนะเพราะว่าเนี่ยกูว่าไม่อะไรหรอก
ได้แหละ
เพื่อนนอนตะกร้าแค่ถ้าจะเจมูตะกร้าแต่แต่นอนนั่นนี่ค่ะมันได้หรอ ไอ้คือมาบ้าน ไอ้คือมาทาน เออ แต่น่ะเลยเนี่ยพอได้แค่ไปเช็ดที่ว่าเนี่ยไม่ไปเล่นเสียที่บ้านเนี่ยเป็นหอ อันไม่เสียบ้านที่บ้านเนี่ยเป็นหอ
บาโบโค นะครับปลาทู ปลาทู
แม่
ปลาทูแม่กองหน้างอคอหัก ปลาทูปลาทู นี่นะครับ
ปลาจูว่า
อุ้ยตกแล้ว นี่นะครับ สองตัวแรก
บาวิบาวิ
ตรงนี้มีสามโต
สามโตสี่โต ห้าโต้หกโต้
นี่ ปลาทูแม่กรองน้ำงองงองอ่ะ
ไม่เลยผักพันเลยด้วยกัน ผักมันนะเราปลาผักโลกคอนอ ตอนนั้นที่ถ้วย
อืม
ปูรอยาผก
ถ้าเราพูดเขาเขาเลย โอเค มาคือเคยเจียนะโอเค
บ้านมาเลยเกิดแล้ว บ้านมาเลยที แล้วป้าป้า
ระหว่างรอครับหิว
แล้วก็รอผักเดือดนะครับผม
เนี่ยกำลังกำลังเดือดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ บ้านหอยกำลังไปเรื่อยๆใครชอบก็ดูนะครับผมไม่ชอบก็ดูนะครับ
กำลังกำลังเดือดเรื่อย
ไม่เคยกินครับบ้านหอย มันต้องรอเวลา หอยอ่ะ มีปลาทู ปลาทูนึ่งปลาทูทอด
ๆก็ตอนวัฒนน้ำจิ้มเนี่ย
อันเนี้ยมันจะ
นั่นจิ
ล้างแล้ว
นั่นแล้ว
ล้างเสร็จแล้ว
เนี่ยนั่นแล้ว
แม่นี่ เอาเลยเนี่ย
มันล้างแล้วเนี่ยเป็นนี้
มันจะต้องเลยที่เรามุมมเนี่ย
เหลือไปแล้วดูว่ามาพายาวละ
เอาเยอะขนาดไหน
เยอะมากมากที่สุดในโลก
ว้าว เป็นยังไงครับทุกคน เดือดนะครับผม
มันกำลังเดือดได้เต็มที่
เดือดฝุดๆเดือดฝุด
เอาว่าแล้วผัดเขียวชอุ่มน่ากินมากนะ
ๆใช่แล้ว เขียวจุใจ เทน้ำมันนะครับผม
พอหรือยัง พอหรือยัง
พอแล้ว
ไปขามา ไปเที่ยง มันมาขยับมันมาขยื่น
ไม่ใช่ปลาดุก อย่างนั้นนะครับ
กดถ่ายเลย อ๋อเรารู้เลยวีลีวันใหญ่ กดกูเดี๋ยวบ้าออกกี่หรอ เปิดตลอดรีที่มันแกะโกไปแบบออกวีแล้ว
อืมวันนี้อ๋อนะเว้ย ปั้นหอยนะอ๋อวันน้องแค่นะเขาว่าเด้อ ตอนแรกปลาทูนึ่ง
ปลาหอยแหละ
ตอนแรกน้ำจิ้ม
เมี่ยงปลาทูอะก็
เมี่ยงปลาทูเนาะ ใครอยากกินนะครับผม นี่นะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ปั้นหอย เรามาทำให้ดูนะครับ
นอนมันเลย
ว่าทำกันยังไง
บ้าไม้นะ
นี่นะครับ ฮ่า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 
ใส่ขนมจีน
นี่วะ อย่างนี้เหรอ มันนอกเข้ากรุงครับผมมันนอกเข้ากรุงเดี๋ยวลองชิม
ไม่ไม่รู้ว่าเหมือนชาวบ้านชาวเมืองหรือเปล่า
โอ้โหยืดยืดยืดครับผมยืดครับผมยืด
ใส่ใบผักชีครับ ใส่ใบผักชีลงไป แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูครับผม
อือหือ ไม่อยากจะคุยนะครับเพราะคุยไม่ได้เพราะไม่เคยกิน นี่นะครับผม ก็เต็มปากเต็มคำเลยนะครับผม
อืมอืม เราใส่น้ำจิ้มครับ
คน
หน้าตาออกเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ห่อขึ้นมาครับผม โบราณนะโบราณนะ โบราณยาว
เมี่ยงปลาทู เป็นยังไงครับรู้สึก เหมือนที่เคยกินไหมครับ อืม
ว่ะ
นี่นะครับผมอันนี้เป็นน้ำจิ้มซุกี้นะครับผม ราดเลยครับรออะไรล่ะครับ อือหือ แซ่บอีหลี ดูจากรูปก็รู้นะครับว่าน่ากินขนาดไหน เนี่ยครับมากินด้วยกันได้นะครับผม อือหือนี่ครับเต็มปากเต็มคำ อืมอืม
มาเปลี่ยนน้ำจิ้มเนี่ยลูก
เอาเลยครับทุกคน กินกันอร่อยมาก
หมูพวกเดินมาทับแปร
บอกเลยสุดติ่งกระดิ่งแมว
อ๋อรอ
นี่นะครับผม
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ชิชา
เออนาจีเลยรถอ่ะ
ต้องลองชิมอันนี้ซีฟู้ดทำเอง ราดเลยครับรออะไรล่ะครับ พับขึ้นมา อันนี้ห่อไม่มิดนะครับผมแล้วก็เราก็จะยัดอย่างนี้นะ
อืมอืม
อ๋อ
<laughs> ยับปลอเรากี่ยั น้อยใหญ่ เด็กหลายเดี๋ยวหน่อยแม่ปะต้อยไหม
สุดติ่งกระดิ่งแมว
วิยา
ใครชอบเผ็ดๆก็ต้องซีฟู้ดนะครับผมเผ็ดเปรี้ยวนะครับผม ถ้าชอบแบบ เปรี้ยวหวานหน่อยก็เป็นซีฟู้ดนะครับผม ส่วนผักชีใครจะชอบก็กินนะครับผม
ผักชีโรยหน้านะ
ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมกินอย่างอื่นเอา นี่ครับ บอกเลย นานๆกินทีนะครับผม ถ้าคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม มากินด้วยกันครับพี่น้อง
ขาดอะไรวะ ขาดปลาทู
นี่นะครับผมยืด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  นี่นะครับ
มันจะโรยเฮเดบัตเตบะ ลอตี
สุดจัดประหลัดบอก
ลอตีกละ
นี่นะครับผม ทำง่ายๆนะครับผม ทำกินเองที่บ้านได้ ซีฟู้ด นี่ราดเลยครับผม นี่ครับ โอ้ มันเยี่ยมมาก
อืม
นี่พอเราห่อเสร็จก็จะเป็น ก้อนนะครับผม ได้เวลารับประทานสิครับ รอได้แล้วครับ
เป็นก้อนเหมือนบ้านหอย เหมือนไหม
อืม
ผัดเนี่ยเราไม่ผัดเนี่ยไม่ต้องต้มนานมันบ้านรั่วแล้วเนาะ
ยอดเลยเพื่อน นี่ทำครั้งแรก มากินด้วยกันครับ คือคือไม่อยาก
แล้วก็มามือตู้หน่อยแล้วก็
ถ้าลูกชายตัวมึงใส่ตัว
เนี่ย
แล้วก็อ้อยเลยเมียเต้า
<laughs>
ทุกวันเนี่ย
เลยแม่
ได้ มาครับทุกคน มากินด้วยกัน เอาละครับผม ผักชีไปแล้วครับผม
ไปไป
ผักชีไปแล้วครับ นี่นะครับผม มากินด้วยกันครับทุกคน บอกเลยไม่หมดไม่เลิก อืม นี่จะพูด เราไม่ทันพูดแล้วครับ ยัดอย่างเดียวเลย อร่อยเหมือนกันทุกคน โอเคนะครับผม วันนี้เราก็มากินกันเรียบร้อย ถ้าคนคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
ไลค์
กด ซับสไครบ์ นะครับผม เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเราจะทำอะไรกิน หรือว่าจะไปที่ไหน จะไปให้ดูอะไร มันยังมีอะไรที่เราไม่เคยเห็นอีกเยอะนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปให้ดูนะครับผม งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับผม คลิปนี้
ตาเบื่อแล้วก็ได้
เดี๋ยวนะครับ บ๊ายบาย